สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดียามแลงครับผม ขึ้นงานค้างครับมื้อนี้ แลงวันเสาร์ครับผม เย็นวันเสาร์ เย็นวันเสาร์ ขึ้นงานค้างครับพี่น้อง กำลังแล้วสองคัน เหลืออีกคันหนึ่ง ทันได้ขึ้น รองานอยู่ครับ เพิ่งจะเสร็จสองคัน คันนี้ก็แล้วแล้วพี่น้อง คันนี้ขึ้นพาเลทมื้อนี้ ว้าว ใส่ประตูรถเจ้าของแน่ล่ะ <laughs> ลมว่อยๆ เหมือนฝนจะตกพี่น้อง บรรยากาศขึ้นงานค้าง อีก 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 เอาเลย พ้นดากไปเลยฮะ ฝนสาด มา มา ไปพุ้นละ จั่งถอยมาใหม่ พาเลทครับพี่น้อง พอ พอ โอ้ เสียว มันล้มก่อนบ่ นึกว่าท่านคักใจได้โยกไหมบ่ <laughs> ว้า ลูกพี่ข่อย เดี๋ยวถ่าก่อนแป๊บนึง ไปมา ตรงมาเลย ฮะ เออ เอาแต่หัว ดากเอาไว้ทาง <laughs> มือใหม่เนาะ พอ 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 พอแล้ว พอแล้ว เนี่ยครับ ว่าพอยังถอยอยู่ พอ พอ เนี่ย ทุ่มหาบ้าน พาเลทครับพี่น้องนี่ เอเชีย ระยองครับพี่น้อง ปากแพรกระยอง ปากแพรกระยอง เขียนทะเบียนนำเด้อ เขียนทะเบียนใส่นำเด้อ
เขียนทะเบียนใส่นำ
เออ เขาปริ้นให้แล้วบ่
ปริ้นแล้วเรียบร้อยแล้ว
บ่ ทะเบียนมีเฮาบ่ ลองเบิ่ง เขาใส่ทะเบียนเฮาแล้วบ่ ออกมาเบิ่ง บิลส่งของ
ตัวนี้เอากลับโรงงาน
ตัวนี้กลับตัวนี้เนาะ
ครับ เอาตัวนี้กลับ
นี่เขาต้องเขียนทะเบียนให้นี่
ครับ ครับ ใส่ทะเบียนนำ
มีจักใบ
มีใบเดียว
มีใบเดียว เขียนแค่ใบเดียว เขียนนี่ หม่องเก่าซื้อหม่องเก่านั่นล่ะ โดยสารนี่ล่ะ
ครับ ครับ ตัวนี้เอา
อันนี้ เออ เขียนทะเบียนให้นำ
นี่
แม่น เขียนนี้กัน
ครับ ครับ โอเค
อย่าลืมเด้อ ครับ เขาสิได้ฮู้ว่าไผไปไสนะ ว้า หมูแท้วะ กินหมูตัวนี้ บักต้อมไปไส บ่มาขึ้นคันข้างบ่ บ่ บางเด็กน้อยคุ้มผ้าใบครับพี่น้อง บัดขึ้นแล้วก็ต้องคุ้ม คุ้มแล้วก็ขึ้น บ่แล้วบ่ทั่วจักเทื่อเด้อครับพี่น้อง ขึ้นแล้วคุ้ม คุ้มแล้วเก็บอยู่นี่ เฮ็ดมานี่ 10 ปี คุ้มบ่แล้วจักเทื่อพี่น้อง เดี๋ยวคุ้มเดี๋ยวเก็บ เดี๋ยวคุ้มเดี๋ยวเก็บอยู่นี่ คุ้มแล้วบ่เป็นจักเทื่อ หัวหน้าเพิ่นกำลังขึ้นคุ้ม ขึ้นไง คุ้มง่ายดอกมื้อนี้ คุ้มง่ายเก็บง่ายดอกมื้อนี้ <laughs> อีก อีก ดึงมาอีก อีก อีก อีกนะ เสียวหมุน เสียวขอบหางคือเก่าบ่ เอาขอบหางคือเก่าแม่นบ่ เอาขอบหางเก่าดึงมาอีก
เอาอีกบ่
เออ กะสิม้วนเข้านี้เก่านะ ดึงมา เออ พอ งามบาดนี่ ที่เหลือดึงลงทางหน้าเลย ดึงหมดเลย ดึงตึงแล้วป่ะ เออ ไปใส่อีก คือบ่เลี้ยวเข้าไปพุ้น เออเหยียบเล็บครบคอย ไปทุ่นบาปะเก ยังยังไผทางมันเนาะผมก็สบายอยู่ผู้เดียวเนาะพี่น้อง กำลังเดินเรื่องเขาทะเบียนอยู่ แจ้งทะเบียนอยู่ครับพี่น้องเฮ็ด จดทะเบียนอยู่ ก็จะได้ไปเอามาขับแล้วครับพี่น้องรอทะเบียน ไป ปากแพรก ระยองครับพี่น้อง พ่อเออลงเจ้าหน้าแล้วล่ะพ่อ บ่ต้องเอาลงมาเบิดเอาลงซ้ำนั่นละ ที่เหลือให้มันอยู่ทั้งหัวนะ มันจังบ่ม่วนหนักเด้อ เออ เดี๋ยวสอน กัปตันไมค์คุ้มเอาไว้ก่อนเอาขึ้นมาหลายแต่ทางนี้ ขึ้นมาทางนี้หลายแท้ เออ แบ่งผ้าใบบ่ท่อกันบ่เอาพี่น้องเขาสอนกลุ่มผ้าใบกันพี่น้องพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องคลิปนี้เจอกันซ้ำนี่ขอให้สู้พี่น้องสุขภาพแข็งแรง เฮงๆปังๆตลอดปีตลอดไปสุขทุกคนครับผม